ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มีคณาจารย์ ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันก้าวเข้ามาทำงานในวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวิทยาลัยของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าตราบจนทุกวันนี้ เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีการผลิใบใหม่และร่วงโรยไปตามกาลเวลา บุคลากรที่เกษียณอายุราชการนับเป็นผู้มีพระคุณต่อวิทยาลัย เพราะท่านเหล่านี้เป็นผู้อุทิศตนด้วยการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ เปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรม โดยในปีนี้ผู้ที่เกษียณอายุราชการได้แก่ รองผู้อำนวยการอนุชาติอุณพำนัก และครูจันนิภาสุวัฒนพิเศษ รองผู้อำนวยการอนุชาติอุณพำนัก เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี การศึกษา จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทเวศ ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต วิชาเอกวิศวกรรมอุตสาหการ จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครูวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผู้ช่วยผู้ประสานงานการจัดตั้งวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ครูจันนิพาสุวัฒนพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี การศึกษา จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเทพสตรีลพบุรี ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอก อาหารโภชนาการ จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครูโรงเรียนสารพัดช่างสงขลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครูโรงเรียนสารพัดช่างชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ครูวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วย ความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
จำเอ่ยคำลา แม้ว่ายังอาลัย ถึงเวลาต้องไป ทั้งที่ใจห่วงหา ภาระหน้าที่ นั้นยิ่งใหญ่นักหนา เพื่อวันข้างหน้า เพื่ออนาคตสดใส ไม่อยากเอ่ยลา กลัวน้ำตาจะหลั่ง คิดถึงความหลัง ครั้งที่เคยร่วมใจ ต่อสู้ฟันฝ่า อุปสรรคแค่ไหน ผ่านพ้นมาได้ด้วยรวมใจกันเป็นพลัง แม้ว่ากายจะห่างแสนไกล แต่หัวใจ ฝากไว้ที่คนอยู่หลัง ขอไปสานความมุ่งหวัง ดังตั้งใจ ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ก่อนเอ่ยคำลา จำสัญญาให้มั่น จากเพื่อพบกัน จะคอยวันนั้นมาถึง จับมือกันไว้สายตาอาลัยลึกซึ้ง หัวใจเป็นหนึ่งเกินค่ากว่าร้อยถ้อยคำ แม้ว่ากายจะห่างแสนไกล แต่หัวใจ ฝากไว้ที่คนอยู่หลัง ขอไปสานความมุ่งหวัง ดังตั้งใจ ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ก่อนเอ่ยคำลา จำสัญญาให้มั่น จากเพื่อพบกัน จะคอยวันนั้นมาถึง จับมือกันไว้สายตาอาลัยลึกซึ้ง หัวใจเป็นหนึ่งเกินค่ากว่าร้อยถ้อยคำ แม้ว่ากายจะห่างแสนไกล แต่หัวใจ ฝากไว้ที่คนอยู่หลัง ขอไปสานความมุ่งหวัง ดังตั้งใจ ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ขอไปสานความมุ่งหวัง ดังตั้งใจ ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ลา ก่อนนะ ลา ลาก่อน ลา ก่อนนะ เพื่อนเอ๋ย ลาก่อน